สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ EP แรก สำหรับ
จริงยัง
cover จริงยังนะครับ
อ่าฮะ
เหตุมันเกิดมาจาก
ไม่มีอะไรทำ
เราก็เลย เล่นเล่นกัน
ใช่แล้ว
เขามีแบบ cover จริงจังกันแล้ว เราก็แบบไม่รู้มันจริงหรือยังนะครับ แล้วก็ลอง cover ดูนะครับ
ไม่จริงสักที
ไม่จริงสักทีนะฮะ วันนี้จะมาร้องเพลง Big Ass
อ่ะ
เป็นเพลง
ดีแต่ปาก
ครับผมมีประสบการณ์อะไรไหมในชีวิตที่แบบ ประมาณเนี้ยดีแต่ปากอะไรเงี้ยมีไหมครับ
ก็มีบ้างฮะแต่ส่วนมากปากดีอย่างเดียว
ได้ล องแชร์แบบประสบการณ์แบบความรักอะไรเงี้ยมีไหมฮะ เหตุการณ์ที่ทำให้ ดีแต่ปากนะฮะ <laughs> เป็นไรเนี่ย <laughs> กูพูดอะไรผิดปะเนี่ย
<laughs> เขินกล้อง
มีไหมประสบการณ์แบบอันนี้แบบเรื่องจริงจังเลยนะเอาแบบจริงจังเลย
ไม่มี
ไปกลับบ้านไป
เจอกันนะครับทุกคน
เฮ้ย มีไหมเอาดีๆแบบว่าสักเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่า เจ็บปวดกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
มันมีนานมาแล้วล่ะมันมีนานมาแล้วล่ะแต่
อย่างเป็นไงฮะ
เรื่องนี้มันพูดได้เหรอ
พูดได้ฮะ
พูดไม่ได้มั้ง พูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้
คิดดูว่ามันเจ็บขนาดไหน
ครับผม
ครับ ไปกลับบ้านกันพวกเรา
เดี๋ยว
เอายัง
ร้องเพลงก่อน
พร้อมแล้วนะ
ยิ่งได้ยิน ยิ่งปวดใจ คิดอะไรอยู่ถึงได้พูดมาพอสักที พอเถิดนะ อย่าบอกทำไมว่ายังรักกัน
ก็ปากมันไม่เหมือนใจ พูดไปมันก็เท่านั้นจะซ้ำเติมกัน อีกได้ไหม อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟังพูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเขาอยู่ แล้วฉันเข้าใจ โอ้โอ้เธอหากว่ายังรัก ก็กลับมา ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม เธอคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป กูรู้ว่ามันไม่จริง เมื่อหมดใจ ต้องตัดใจ เหลือแค่เสียดายเหลือแค่หวังดีคำว่ารักในวันนี้จะบอกกี่ทีคงไม่สำคัญ
ก็ปากมันไม่เหมือนใจ พูดไปมันก็เท่านั้นอย่าซ้ำเติมกัน อีกได้ไหม อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง พูดทำไม เธอต้องเลือกเขาอยู่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ จะหากว่ายังรักก็กลับมา ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม อย่าคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ก็รู้ว่ามันไม่จริง
เธออย่าสนใจ กับฉันเลย คนอย่างฉัน ก็คือคนที่เคย ถูกทิ้ง
อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง พูดทำไม ว่าเธอต้องเลือกเขา อยู่แล้วฉันเข้าใจ ว่า
เธอหากว่ายังรักก็กลับมา ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม เธอคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ถ้าหัวใจเธอยังรักก็กลับมา ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม เธอคิดว่าดีแต่ปาก พูดไป
รู้ว่ามันไม่จริง อย่าซ้ำเติมอีกได้ไหม
เสียงหมดอะ เพลงมันสูงอะ ใครเลือกเพลงวะ เสียงมันหมดอะ พาซ้อมตั้ง 3-4 รอบแล้วไม่มีเสียงร้องแล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นใครก็ รอติดตามนะครับ
เพราะว่า
เป็นไงฮะ
ผมไม่มาแล้วฮะ
ต้องมาพี่
เอามาทำไม
คลิปต่อไป เป็นตากล้องที่กำลังถ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะอัดต่อเลยแล้วก็ลงต่อกันเลย
ครับผม
เขาจะเป็นใครมาจากไหนนะครับทำอะไรกินข้าวกี่โมงตื่นตอนไหนนะฮะก็ เดี๋ยวเราติดตามกัน
ใช่
กับ cover จริงยังด้วยนะครับวันนี้ EP 1 อย่างเป็นทางการ EP ที่แล้วเราไม่นับนะครับ ไว้เจอกัน
จะบอกว่ายัง
ไม่อยากฟัง
ไม่อยากฟังแล้ว
พูดทำไม
เลิก
ไปเก็บของเก็บของ